ตอนที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทั้งสามคนและจระเข้หนึ่งตัวต่างก็พากันมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง เพราะว่ากลิ่นอายที่กำลังมุ่งหน้ามาทางนี้พร้อมๆกับดวงตาที่เย็นเยือกนั้นอัดแน่นไปด้วยแรงกดดันของจักรพรรดิที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหล ซึ่งทำให้ร่างกายของพวกเขาอดสั่นสะท้านไปไม่ได้ จักรพรรดิสามคนงั้นหรือ นี่มันอะไรกัน เป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกัน จระเข้เบญจธาตุได้แต่หวาดผวาไป แรงกดดันที่ส่งเข้ามานั้นปกคลุมพื้นที่โดยรอบทั้งหมดเอาไว้ทำให้มิติโดยรอบถึงกับบิดเบี้ยวอย่างรุนแรงและส่งผลให้พวกเขาไม่สามารถหนีออกไปจากที่นี่ได้เพราะเส้นทางหนีทั้งหมดถูกปิดกั้นเอาไว้หมดแล้วดวงตาทั้งสามอันน่าสะพรึงกลัวยังคงจับจ้องไปยังตาสังสารวัฏที่อยู่บนหน้าผากของไอ้เอ๋ออย่างไม่วางตาด้วยดวงตาที่เป็นประกายแสงเจิดจรัสออกมา ในเวลาเดียวกันนี้เองที่มือทั้งสามได้กดทับกระแสไอ้เอ๋ออย่างรวดเร็วแน่นอนว่ามันเป็นเพราะพวกเขาต้องการจะแย่งชิงตาประทับสังสารวัฏ หลินเทียนและคนอื่นๆถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงเพราะต้องเผชิญหน้ากับมือทั้งสามพวกเขาจึงไม่สามารถทำอะไรได้และได้แต่หันมองออกไปยังฝ่ามือที่กำลังกดทับลงมา พึบพึบพึบ ฝ่ามือทั้งสามได้อัดเข้าใส่กันและกันขณะที่ประกายแสงศักดิ์สิทธิ์ได้ระเบิดออกมารอบทิศทางทำให้มิติโดยรอบพังทลายลงไม่เหลือชิ้นดีซึ่งเป็นเพราะการต่อสู้ของพวกเขาทำให้พายุซัดสาดออกไปรอบทิศทางต้นไม้ถูกถอนรากถอนโคนพื้นดินได้แหลกสลายแถมหลุมศพทั้งหลายที่หลินเทียนสร้างขึ้นก็ยังถูกทำลายลงและส่งผลให้กระดูกของผู้คนแหลกสลายกลายเป็นผุยผง ท่านปู่ไอเอ๋อได้หันมองออกไปพร้อมทั้งส่งเสียงร้องออกมาเพราะว่าสหายและชาวบ้านทั้งหลายที่ตกตายลงในตอนนั้นไม่เหลือแม้กระทั่งกระดูกและหลุมศพด้วยซ้ำหลินเทียนเองก็รู้สึกกลัวถึงขีดสุดไม่ต่างกันแต่เขากลับทำอะไรไม่ได้และได้แต่หันมองออกไปยังฝ่ามือที่กดทับลงมาโดยที่ขยับนิ้วไม่ได้ด้วยซ้ำ แรงกดดันของจักรพรรดิสยบทุกสรรพสิ่งเอาไว้ มิติโดยรอบได้พังทลายลงขณะที่ฝ่ามือได้กดทับลงมาไอเอ๋อยังคงหันมองออกไปทางหลุมศพพลางร้องห่มร้องไห้ออกมาและไม่รู้ว่าเป็นเพราะความตื่นตระหนกหรืออะไรทำให้ตาประทับสังสารวัฏส่องประกายแสงออกมากระแทกฝ่ามือทั้งสามที่กดทับลงมาจนกระเด็นกลับไปและส่งผลให้แรงกดดันที่ส่งลงมาสลายหายไปทำให้หลินเทียนสามารถขยับตัวได้อีกครั้งทั้งสามคนและหนึ่งตัวได้แต่ผงะไปโดยสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างมากนั่นคือตราประทับสังสารวัฏงั้นหรือ ฝ่ามือที่พวกเขาได้ซัดลงมานั้นมันอัดแน่นไปด้วยพลังแห่งสัจธรรมแต่ว่ากลับถูกอ้ายเอ๋อกระแทกกลับไป หนีกันเร็วหลินเทียนได้ส่งเสียงออกมา มันเป็นเพราะพื้นที่โดยรอบได้กลับกลายมาเป็นปกติ แล้วพวกเขาจะกล้าอยู่ต่อได้อย่างไร จึงได้จูงมืออ้ายเอ๋อและพุ่งหนีออกไปในทันที ดวงตาอันเย็นเยือกยังคงแสดงให้เห็นความรู้สึกที่ไม่แยแส ก่อนที่มันจะเปล่งประกายแสงออกมา แรงกดดันของจักรพรรดิได้กดทับเข้าใส่ร่างของพวกหลินเทียนและคนอื่นๆ บุ้ม มันเป็นครั้งที่สองที่ฝ่ามือทั้งสามได้อัดกระแทกลงมาทำให้พวกเขาพลันรู้สึกเจ็บปวดไปทั่วร่าง แม้มันจะยังไม่กระแทกโดนตัวพวกเขา ตาประทับสังสารวัฏไม่แสดงผลอีกต่อไป เพราะว่าฝ่ามือที่กดทับลงมาในครั้งนี้ มันไม่ใช่อะไรที่จะสามารถรับมือได้เลย ให้ตายเถอะจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงกลด่าออกมา พร้อมทั้งเกล็ดที่ลุกชูชันขึ้นและยำเอ๋ยหลินเทียนในตอนนี้รู้สึกกระวนกระวายอย่างมาก ขณะที่พยายามสื่อสารกับกระบี่เทวะที่อยู่ในร่างกายของเขาอย่างบ้าคลั่ง แม้ว่าเขาจะไม่มีหวังอะไรที่จะสามารถเรียกมันออกมาได้ แต่เขาก็พยายามทำมัน หากว่าสามารถเรียกมันออกมาได้ ก็อาจจะพอต่อกรอะไรได้บ้าง บางทีสิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจ ก็เพราะเสมือนว่ากระบี่เทวะรับรู้ได้ถึงอันตรายของเขา จึงได้ส่องประกายแสงเจิดจรัสออกมา นี่จึงทำให้ร่างกายของเขาสั่นไหวไม่หยุดหย่อน ขณะที่พลังมากมายได้หลั่งไหลเข้ามาในร่างกายของเขา ถึงขั้นทำให้เขารู้สึกสามารถฉีกท้องฟ้าออกไปได้ เขาไม่ลังเลเลยที่จะเหวี่ยงหมัดอันทรงพลังกลับขึ้นไปตั้งรับเอาไว้ บุ่ม ประกายแสงเจ็ดสีได้ระเบิดออกมา พร้อมๆกับแรงระเบิดอันทรงพลังที่กระแทกฝ่ามือทั้งสามกลับไปทำให้อาณาเขตพื้นที่ที่ถูกปิดกั้นได้เปิดออกอีกครั้ง ไปเฉียวและไปฉีฉีได้แต่ผงะไป เพราะหมัดของหลินเทียนสามารถกระแทกฝ่ามือทั้งสามของผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลกลับไปได้ มันเป็นแสงเทวะเหมือนในตอนนั้น ไปเฉียวได้แต่ผงะไป ก่อนหน้านี้นางเคยได้เห็นภาพของหลินเทียนใช้ประกายแสงเจ็ดสีอันทรงพลังแบบนี้มาก่อน ภายในสุสานกระบี่ชั้นที่สอง และมันก็เป็นภาพแบบเดียวกันในตอนนี้ ในร่างกายของเจ้าหนูนี่มันมีสมบัติสวรรค์อะไรอยู่กันแน่นะจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา เพราะมันเองก็เคยได้ลิ้มรสความแข็งแกร่งของแสงเจ็ดสีที่ยึดเอาพลังของมันไป จึงทำให้ดวงตาของมันเปล่งประกายออกมา ก่อนที่จะแสดงสีหน้าสิ้นหวังออกมาว่า ไม่ยังไม่พอ มันรับไว้ไม่ไหวหรอก แม้ว่าจะเป็นสมบัติสวรรค์ก็จริง แต่มันไม่มีทางต่อกรกับผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลได้อย่างแน่นอน ดวงตาทั้งสามคู่ที่อยู่กลางท้องฟ้า ได้หันมองไปทางหลินเทียนอย่างจดจ่อ ฝ่ามือของพวกมันได้กดทับลงมาอีกครั้ง แต่ไม่เพียงพุ่งเป้าไปทางไอ้เอ๋อแต่มันยังรวมไปถึงหลินเทียนด้วย เพราะว่าประกายแสงเจ็ดสีที่หลินเทียนส่งออกมานั้น ได้กระตุ้นความสนใจของพวกเขา หลินเทียนได้โบกมือเพื่อส่งประกายแสงออกไปทำให้ท้องฟ้าพังทลาย และหยุดยั้งฝ่ามือของพวกเขาเอาไว้ แต่มันก็เป็นอย่างที่จระเข้เบญจธาตุได้พูดเอาไว้ ว่ามันไม่สามารถรับมือได้ เพราะตัวเขาเองยังถูกกระแทกปลิวออกไป จนต้องกระอักเลือดออกมาคำโต หลินเทียน ไปเฉียวได้ส่งเสียงร้องออกมาอย่างกระวนกระวาย บุ่ม ม่านฟ้าได้สั่นไหวขณะที่ฝ่ามือทั้งสามได้กดทับลงมาอีกครั้ง ตายตายหาแน่ๆจระเข้เบญจธาตุได้แต่ร้องไห้ออกมา ตัวตนอย่างเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลนั้นมันแข็งแกร่งมากๆแถมยังเปิดฉากโจมตีพร้อมๆกันถึงสามคนทำให้พื้นที่โดยรอบทั้งหมดถูกปิดกั้นเอาไว้แถมกระบี่เทวะและตราประทับสังสารวัฏมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าตัวของหลินเทียนอ่อนแอเกินไปส่วนได้เอ๋อก็ยังเด็กเกินไปดังนั้นต่อให้มีสมบัติสวรรค์อะไรที่ติอยู่ในมือของพวกเขาก็ไม่มีทางต่อกรกับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลได้ มิติโดยรอบได้สั่นไหวอย่างรุนแรงขณะที่หลินเทียนพยายามหมุนวนพลังของเขาเพื่อใช้ประกายแสงเจ็ดสีตั้งรับเอาไว้แต่มันก็ยังเปล่าประโยชน์และได้แต่รู้สึกเจ็บปวดกับความสิ้นหวังอย่างแท้จริง และตอนนี้ร่างที่อาบไปด้วยประกายแสงทำให้ไม่สามารถมองเห็นรูปลักษณ์ที่ชัดเจนได้และเหลือไว้เพียงดวงตาอันไร้หัวใจซึ่งแผ่แรงกดดันของจักรพรรดิออกไปโดยรอบพลังสัจธรรมทั้งสามได้คว้าเข้าใส่ร่างของหลินเทียนและอ้ายเอ๋ออย่างฉับพลันดวงตาทั้งสามร่างต่างก็เปล่งประกายออกมาและในเวลาเดียวกันนี้เองได้มีดวงตาที่เปล่งประกายเหมือนดังดวงดาวคู่หนึ่งได้เบิกกว้างขึ้นภายในป่านอกเมืองเฟิงเจียนก่อนที่ประกายแสงจะพุ่งผ่านม่านฟ้าที่ปิดกั้นระหว่างสวรรค์แต่ละชั้นออกไป ฟุบฟุบฟุบปรากฏประตูมิติขึ้นตรงหน้าของพวกเขาขณะที่ฝ่ามือทั้งสามกำลังกดทับลงมาและมันก็ได้ระเบิดออกกลายเป็นเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อยช่องว่างมิตินี้มีความยาวหลายกิโลเมตรซึ่งร่างของเด็กสาวที่ให้ความรู้สึกเสมือนดั่งเอลฟ์ตัวน้อยมีผมยาวถึงเอวและดูมีอายุประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีซึ่งอยู่ในชุดกระโปรงยาวสีขาวได้ก้าวเดินออกมาด้วยสายตาที่ยังคงจ้องมองไปทางผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลทั้งสามคนอย่างดุร้ายและดูไม่แยแส ผางพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นเยือกว่า อยากตายกันนักหรือไง บุ้ม แรงกดดันมหาศาลได้ระเบิดออกมาทำให้ร่างกายของผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลทั้งสามคนต้องกระเด็นออกไปพร้อมกับลบล้างประกายแสงที่อาบไปทั่วร่างกายของพวกเขาและเผยเห็นร่างของชายที่สวมมงกุฎอยู่ในทิศทางเหนือร่างของชายที่มีประกายแสงลุกท่วมทั้งตัวอยู่ทางทิศใต้และทางทิศตะวันตกเป็นชายที่สวมชุดจีวรซึ่งแผ่แรงกดดันมหาศาลออกมา ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลทั้งสามได้จ้องมองออกไปยังร่างของเด็กน้อยที่ก้าวเดินออกมาจากรอยแยกมิติโดยดวงตาที่เป็นประกายเย็นเยือกออกมา ไปเฉียวและไปจีฉีต่างก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไป ส่วนหลินเทียนได้แต่มองออกไปทางเด็กสาวที่อยู่ตรงหน้าด้วยความรู้สึกประหลาดใจ เขารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเพราะเด็กสาวคนนี้เป็นคนที่เขารู้จักและได้ช่วยเหลือเอาไว้ตอนที่อยู่ในป่าทมิฬ เกล็ดบนตัวของจระเข้เบญจธาตุถึงกับตั้งชันขึ้นพร้อมกับพูดออกมาด้วยสีหน้าที่แข็งค้างไปว่า จักรพรรดิอสูร จักรพรรดิอสูรงั้นหรือ เส้นผมสีดำยาวของนางได้โบกสะบัดไปตามสายลม ก่อนจะหันมองออกไปทางตาสังสารวัฏที่อยู่บนหน้าผากของอ้ายเอ๋อ แล้วหันมองไปทางหลินเทียน พร้อมทั้งเผยรอยยิ้มน่ารักออกมา จักรพรรดิอสูรจีจิงหลิง น้ำเสียงอันเย็นเยือกถูกส่งออกมาจากผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลที่สวมมงกุฎซึ่งกำลังหันมองไปทางนางด้วยสายตาที่คมกริบหลินเทียนได้แต่ผงะไปพอนี่จีเอ๋อเป็นถึงจักรพรรดิอสูรเลยงั้นหรือ จีจิงหลิงที่อยู่บนฟากฟ้ายังคงจ้องมองออกไปทางเขาด้วยรอยยิ้มที่น่าหลงไหลโดยที่ไม่สนใจผู้คนเลยแม้แต่น้อยนี่นางคือจักรพรรดิอสูรงั้นหรือ นางและเขาพวกเขาพลันตระหนักดีว่าอีกฝ่ายกำลังจับจ้องไปทางหลินเทียนด้วยรอยยิ้มที่ไม่ธรรมดาทำให้พวกเขาพอเดาได้เลยว่าทั้งสองคนจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดาแน่ๆ อ๋อใช่ก่อนหน้านี้เจ้าหนูเจ้าเรียกจักรพรรดิอสูรว่าจีเอ๋องั้นหรือจระเข้เบญจธาตุถึงกับงงงไปในทันที นางยังคงหันมองมาทางหลินเทียนด้วยรอยยิ้มโดยที่นางไม่ได้พูดอะไรออกมา และเมื่อมองไปยังรอยเลือดที่อยู่ตรงมุมปากของเขาแล้วจึงได้หันมองกลับไปทางผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลทั้งสามคนอีกครั้งใครก็ตามที่กล้าทำร้ายเขาต้องได้รับผลการกระทำเสมอ เมื่อหันมองออกไปทางศัตรูเหล่านั้นรอยยิ้มบนใบหน้าของนางก็ได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นใบหน้าที่เย็นเยือกและดูน่าเกรงขามเป็นอย่างมาก บุ่ม พลังอสูรอันเข้มข้นได้ระเบิดออกมาจากรอบทิศทางซึ่งทำให้พื้นที่โดยรอบสั่นไหวอย่างรุนแรงเสมือนว่าสวรรค์ชั้นนี้กำลังสั่นสะท้าน ข้าไม่รู้หรอกนะว่าเจ้ากำลังพูดถึงอะไรหรือว่าเจ้าเองก็ต้องการแย่งชิงตราสังสารวัฏนั่นด้วยชายที่ร่างอาบไปด้วยประกายแสงไฟได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือกจีจิงหลิงยังคงแสดงท่าทางหยิ่งยโสขณะที่เส้นผมสีดำปลิวไสวตามสายลมพร้อมทั้งส่งประกายแสงพุ่งเข้าประชิดร่างผู้เชี่ยวชาญคนนั้นเสมือนระยะห่างไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับนางนี่จึงทำให้ฝ่ายตรงข้ามถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงพร้อมทั้งรีบสร้างม่านพลังขึ้นมาป้องกันเอาไว้ เสียงปี่แตกถูกส่งออกมาจากทางม่านพลังของฝ่ายตรงข้ามอย่างฉับพลัน นี่เจ้า ฟุบ ม่านประกายแสงที่อัดแน่นไปด้วยพลังทำลายล้างได้เฉีกร่างผู้เชี่ยวชาญคนนั้นจนแหลกสลายหายไป นี่จึงทำให้เลือดของจักรพรรดิสาดกระจายไปทั่วท้องฟ้า